ภูเขาไฟขึ้นไม่ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันระเบ
บอกว่าภูเขาไ
มันมีไฟ
ิด
ฟ
ตาต้าระบายสีให้คุณลุงแล้ว
ขึ้นภูเขาไฟ
เอาเร็วภูเขาสี
เหรอ
ไม่ได้
น้ำตาลภูเขาสีเขียวเร็ว
ภูเขาไม่ได้อะ
เหรอ
ขึ้นภูเขาไฟเหรอ
ภูเขา สีเขียวแล้วเดี๋ยวก็จะลงไปว่ายน้ำด้วย
เออีอาอาโอว่ายางเลย
โอ้โห แล้วชิต้าจะชวนพี่ภูมาไปไหมครับ
เออีอาอาอาเอามีงานไปเลย
โอ้โห แล้วเอาใส่เสื้อสีอะไรไปดีลูก
อี อีอีอา
หนูมีชุดว่ายน้ำด้วย
โอเคแล้วอย่าลืมไปกินขนมนะโอเคไหมเอาขนมไปกินด้วยพี่คุณเร็วๆครับ
เอ เออีอาเอาไปอาอา
พี่คุณกอไก่สวยๆเร็วๆ
อีอาอาหนึ่ง
พี่หญิงเร็ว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 อ้าว
หก
คุณต้นหอมเร็วเร็ว
หนึ่งสองสาม
2 3
เร็วๆค่ะ พี่ลูกบัวคะ ช้ามากแล้ว
ว้าวอันนี้อีอะไรอ่ะ